สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่คอร์ส LAZADA 100K ค่ะ สูตรลับร้านค้าใหม่ทำเงินทะลุแสนใน LAZADA เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นอยากจะเปิดร้านค้าบน LAZADA และลงขายสินค้าได้อย่างมือโปรนะคะ คุณจะได้เรียนรู้การใช้งานเครื่องมือโปรโมชั่นบน LAZADA ที่สำคัญสำคัญในการสร้างแสนแรกให้กับคุณค่ะ เรียบเรียงเนื้อหาบทเรียนผ่านประสบการณ์จริงทำให้ผู้เรียนเนี่ยมีความเข้าใจได้ง่าย และสามารถนำไปสร้างยอดขายได้อย่างแท้จริงค่ะ ผลลัพธ์จากคอร์สนี้นะคะ จะทำให้คุณเข้าใจการทำงานของแพลตฟอร์ม LAZADA มากขึ้น รู้เขารู้เรายังไงก็ขายได้ค่ะ ทราบเทคนิคในการเปิดร้านค้าใหม่ ให้เอาชนะคู่แข่งและร้านค้าจีนค่ะ เรียนรู้ระบบการใช้งาน Seller Center นะคะ ระบบหลังบ้านอัจฉริยะแบบทะลุปลุกโปร่งทุกเมนู เรียนรู้ 5 เทคนิคในการทำให้คุณสามารถเข้าสู่หลักแสนได้ภายใน 3 เดือน ด้วย case study จริงของโปรไหมค่ะ เรียนรู้เทคนิคการทำคอนเทนต์และการตกแต่งร้านค้าแบบมือโปร เทคนิคการตั้งราคาแบบ dynamic ให้คุณขายดิบขายดีและคู่แข่งจับไม่ได้ไล่ไม่ทัน เรียนรู้ 4 โปรโมชั่นเสาหลักที่สร้างยอดขายแสนแรกให้กับคุณได้ และคุณสามารถที่จะเปลี่ยนลูกค้าใหม่ กลายมาเป็นลูกค้าขาประจำของร้านค้าคุณ เรียนรู้เทคนิคการบริหารจัดการระบบคำสั่งซื้อการบริการลูกค้า และการทำให้ลูกค้าของคุณเกิดความพึงพอใจสูงสุดกลับมาซื้อซ้ำซื้อซ้อนซื้อต่อเนื่องกับร้านค้าคุณค่ะ คุณจะได้ความรู้ทั้งหมดนี้นะคะ จากคอร์ส LAZADA 100K สูตรลับร้านค้าใหม่ทำเงินทะลุแสนใน LAZADA กับความรู้กว่า 8 ชั่วโมงถ่ายทอดผ่านประสบการณ์ตรงในการทำธุรกิจบน LAZADA กว่า 15 ปีนะคะ แล้วเจอกันในคอร์สนะคะ พิเศษสำหรับผู้ที่สมัครเรียนตอนนี้นะคะ จะได้อัปเดตเนื้อหาฉบับล่าสุดปี 2024 ค่ะว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมของ LAZADA ใหม่ล่าสุด ระบบอัปเดตในเรื่องของ Pick Pack Delivery การจัดส่ง และอัปเดตเมนูหลังบ้าน Seller Center ของ LAZADA ค่ะ ใครอยากได้แสนแรกเร็วๆนี้นะคะ ภายใน 3 เดือนต้องเจอกันในคอร์สนี้เลย